If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch your
ครับสวัสดีครับ เจอกันวันนี้นะครับในการทดลองชื่อหาความข้นเหลวปกตินะครับของปูนซีเมนต์และก็หาระยะเวลาการก่อตัวนะครับของปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกโดยใช้เครื่องมือไวแคปนะครับการทดลองจะมีอยู่สองช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกหาความข้นเหลวปกติก็คือปริมาณน้ำที่เหมาะสมกับปูนซีเมนต์นะครับส่วนตัวที่สองนะครับก็คือหาการก่อตัวของปูนซีเมนต์ว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ในการก่อตัว อ้างอิงค่ามาตรฐานด้วยครับว่ามันต่างจากมาตรฐานเท่าไหร่ ครับ ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ประเภทที่หนึ่งปูนโครงสร้าง นะครับที่ใช้ในการทดลองวันนี้ แล้วก็จะเป็นถาดกลม ในการผสมนี่ น้ำมันจะไม่สูญเสียมากเพราะว่าถาดกลมมันไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยม นะครับแล้วก็จะมีน้ำน้ำเปล่านะครับที่ใช้ในการทดลอง แล้วก็ถุงมือ แล้วก็นาฬิกาจับเวลาตาชั่งแบบละเอียดนะครับแบบละเอียด แล้วก็สปาตูล่าใช้ปาดตัวอย่างตอนเข้า นะครับตอนเอาเข้าในแบบแบบทองเหลืองตัวนี้ ก็จะมี แบบทองเหลืองนะครับตัวนี้แบบทองเหลือง แบบทองเหลืองจะถอดได้ นะครับถอด ถอดประกอบได้ นี่นะครับเห็นไหมครับถอดไปสามส่วน ในการทำความสะอาดจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ในห่วงตัวนี้มีทั้งด้านหน้าและก็ด้านล่างนะครับ ด้านบนและด้านล่างนะครับ พอเข้าอย่างนี้ถ้ามีขอบมีรูอย่างนี้แสดงว่าเข้าไม่เข้าไม่สนิทแสดงว่าเข้าผิดนะครับ ตัวนี้เข้าถูกต้อง จะเป็นในลักษณะที่มันแนบสนิท ครับดูนะครับ นี่นะครับสนิทนี่ก็เข้าถูกต้องนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นท้ายตัวนี้ ครับ อย่างนี้ ทำการทดลองสมบูรณ์นะครับ เตรียมตัวอย่างเรียบร้อย นี่คือเครื่องมือทดสอบแบบไวแคทตอนนี้ตอนนี้ใส่เข็ม หาการก่อตัวนะครับ แต่ที่ให้ดูก็คือ ในส่วนประกอบของมัน ตัวนี้ที่จับเข็ม จับเข็มตรงนี้นะครับ ถอดออกได้เปลี่ยนเข็มได้ ตัวนี้เป็นตัวจับตอนปล่อยเข็ม ไอ้ขีดเล็กๆตัวนี้ เรียกว่าเซตศูนย์นะครับ เซตตรงไหน เซตตรงสี่สิบหรือจะสามสิบก็ได้ ตามความเข้าใจ ตัวนี้ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกสเกลตรงนี้ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ล็อกไว้ ปล่อยเข็ม ถ้าบอกปล่อยเข็มก็ปล่อยปึ้งลงอย่างนี้นะครับ จับเวลา สามสิบ วินาที แล้วก็บันทึกผล ครับ ตวงปูนซีเมนต์ ให้ได้ หกร้อยห้าสิบ กรัม นะครับ ปาดปูนนะครับ ให้เป็น ร่องตรงกลาง ตวงทายค่าน้ำ เป็นเปอร์เซ็นต์ของปูนซีเมนต์ ได้เปอร์เซ็นต์น้ำที่เหมาะสม เป็นการทายค่า เราจะทายค่าไปเรื่อยๆนะครับ จนหา ปริมาณน้ำที่ก่อตัว แล้วก็เทน้ำลงไปนะครับ ลงไป หมดทุกหยดนะครับ หมดทุกหยด แล้วก็ทำการกลบนะครับ สามสิบ วินาที กลบ สามสิบ วินาที ทิ้งไว้อีก สามสิบ วินาที ทำการผสม ระยะเวลาในการผสมในตอนนี้นะครับ ใช้เวลา หนึ่งนาทีครึ่ง เอาน้ำนะครับ น้ำริมขอบนี่เก็บให้หมด เก็บให้หมด ปริมาณน้ำในตัว ในเครื่องมือแล้วก็ในถังเป็นศูนย์นะครับ นาทีครึ่งนะครับในการผสมตอนนี้ ผสมให้เข้ากัน เข้ากันนะครับตามระยะเวลา ปั้นเป็นก้อนกลมๆ พอเวลากำลังจะหมดนะครับนาทีครึ่ง เอามาเป็นก้อนกลมๆโยนกันนะครับห่างกันหกนิ้วโดยประมาณโยนหกครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เอาแบบทองเหลืองมาเอาส่วนด้านท้ายนะครับลงไป มือทำเป็นลักษณะงุ้มๆนะครับ กดลงนะครับ ครั้งหนึ่งสปาทูล่า ตัดเลยครับ ตัวนี้ ให้เรียบ ก็ฝาท้ายวาง พลิกขึ้นมา แล้วก็ปาดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเครื่องมือทดสอบแบบไว้แคปเตรียมไว้ วางตรงกลางที่สุด เสร็จแล้วนะครับมาเซตที่อุปกรณ์ เปลี่ยนผิวนะครับเปลี่ยนผิวตรงนี้ เปลี่ยนผิว แล้วก็เซตตรงนี้ สี่สิบพอดีแล้วก็ปล่อยจับเวลานะครับสามสิบวินาทีหลังจากนี้นะครับ สาม สอง หนึ่ง ปล่อยแล้วก็เวลาไปเรื่อยๆนะครับปล่อยเวลาไปนะครับ พอครบสามสิบวินาทีแล้วนะครับเราก็มาล็อกนะครับ แล้วก็มาดูที่ว่า มันได้เท่าไหร่นะครับ สิบบวกลบหนึ่งตัวนี้ได้สิบ สิบเจ็ดไม่ได้นะครับน้ำเยอะเกินไปนะครับต้องลดปริมาณน้ำครับตัวนี้ ครับพอได้ค่าความข้นเหลวปกติแล้วเปลี่ยนเข็มนะครับ เราจะเปลี่ยนเข็มเป็นเข็มเล็ก เข็มนี้นะครับเข็มสิบมิล เพื่อหาระยะเวลาในการก่อตัวนะครับ ตัวนี้ห่างจากขอบครับหนึ่งเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากจุดเดิมนะครับแล้วเราจะปล่อยไปเรื่อยๆ ประมาณหกมิลลิเมตรเจ็ดมิลลิเมตรหนึ่งเซนก็ได้นะครับยิ่งห่างยิ่งดีนะครับแล้วก็เซตศูนย์นะครับ ถามว่าตัวแรกที่เราเซตเครื่องมือเสร็จนี้เราจะปล่อยเลยไหม ปล่อยเลยก็ได้นะครับแต่เราจะจับเวลาค่าที่สองที่สิบห้านาทีนะครับทุกสิบห้านาที อ้าวเตรียมปล่อยนะครับ ตัวนี้ จับเวลาสามสิบวินาทีนะครับ เข็ม จมนะครับจม เริ่มใหม่นะครับ เราก็เปลี่ยนจุดไปเรื่อยนะครับห่างจากจุดเดิมห่างจากขอบหนึ่งเซนห่างจากจุดเดิมหนึ่งเซนเลย แล้วก็ปิ่มผิว ทุกๆสิบห้านาทีนะครับปล่อยไปเรื่อยๆเหมือนกับตัวอย่างตัวนี้ที่ทำมานะครับปล่อยไปเรื่อยๆจนกว่าเข็มนะครับจะจม น้อยกว่า ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ถ้ามันเริ่มจมแล้วนะครับเราลดเวลาลงก็ได้นะครับลดเวลาลงสิบห้าเหลือ สิบเหลือห้าเหลือสามนาทีประมาณนี้โดยประมาณนะครับไปเรื่อยๆเพื่อหาระยะเวลาในการก่อตัวของมัน ครับ